สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Top 10 MV ของเรากันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาทำตัวเล่นวิดีโอละ ไปเปิดโปรเจกต์ที่ทำค้างไว้ขึ้นมาเลยครับ เราทำถึงตรงที่ทุกอย่างเสร็จแล้ว ผมรันให้ดูนะครับ Search แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ราคามาละ เหลือแต่กด play ยังไม่ทำงานใช่ไหมครับ เราทำตรงนี้เลย วิธีทำก็คือ ตรงปุ่ม play เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ MV Detail View Controller เราก็ไปสร้าง action ให้มันในนี้ผมทำไว้ก่อน อันนี้ครับหลัง View Did Load ก็ได้ สร้างเลยครับ @ib action function ตั้งชื่อว่า play click sender เป็น any object นะครับ หรือจะเป็น UI button ก็ได้ ผมใช้เป็น any object ก็ได้เหมือนกัน ทำแบบนี้นะครับ มันช่างง่ายมาก คือเราจะใช้ if let ตั้งชื่อว่า my nsurl เราใช้ nsurl นะครับ เท่ากับ nsurl แล้วก็ string เราก็ส่งอันนี้เข้าไปนะครับ music video เห็นไหมครับ ตัว object music video ของเรา music video dot เราเก็บไปแล้วนะครับ ชื่อว่า url video อยู่ในนี้นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ผมเปิดให้ดูเนี่ยครับ เราดึงขึ้นมาไว้ละ url video เนี่ยครับ เป็น string เอาไปใช้ได้เลยครับ ส่ง url video เข้าไปนะครับ เป็น nsurl if เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ถ้าทำงานได้ เราก็เข้ามาทำงานในนี้นะครับ เราก็ let ให้ตั้งชื่อว่า my เราใช้ av player นะครับต้อง import ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ 2 ตัว คือใช้ import av kit กับ import av foundation 2 อันนี้ครับ let my av player เท่ากับ av player แล้วก็ส่ง URL ตัวนี้เห็นไหมครับ ส่ง URL เข้าไป เขามี Object ให้เรารันอยู่แล้วง่ายมากเลยนะครับ ส่งตัวเนี้ยที่เราทำมาก็คือ my nsurl เข้าไป พอส่งเข้าไปเสร็จเราจะได้ตัวนี้ออกมาละ เราก็ให้เรียกใช้ตัวนี้นะครับ let my av player view controller มันจะจัดการให้เราเอง เท่ากับ av player view controller เห็นไหมครับตัวนี้ อย่าลืม import AV kit กับ AV Foundation นะครับ เพื่อที่จะใช้มัน จากนั้นเราก็ให้ my av player view controller ของเราเนี่ยครับ dot player เท่ากับ my av player นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา นี่ที่ใส่ URL เข้าไปข้างบนนี้เห็นไหมครับ เอามาใส่ตรงนี้ พอให้ค่ามันเสร็จเราก็ใช้คำสั่งนี้ present view controller ครับ มันง่ายมากอะคือมันทำให้เราเสร็จนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ แล้วก็ตรง UI view controller เนี่ย เราก็ส่ง my av player view controller ที่เราสร้างขึ้นมา เนี่ยครับ ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เข้าไป animate ก็เป็น true นะครับ แล้วก็กด tab นะตรง completion เนี่ย แล้วก็ enter อุ้ย เดี๋ยวผิด command Z ก่อน กด tab ให้ถึงตรงนี้นะครับ ตรง void เนี่ย แล้วก็ enter จะได้แบบนี้ จะเขียนโค้ดเข้าไปในนี้ เห็นไหมครับ ในเนี้ยเราก็ให้ my av view my av player view controller ของเราในเนี้ยเห็นไหมครับ dot player แล้วก็ dot play สั่งมันเล่น เสร็จแล้วครับ มีแค่นี้ เหลือเชื่อว่าง่ายสุดๆ เดี๋ยวคอยดูนะครับ อ้าว ลืมลิงก์ตัวนี้เข้าไป ลืมลิงก์ action ไปที่ main storyboard นะครับ แล้วก็ตรงหน้านี้ที่มี play อยู่นะครับ คลิกขวาก็ได้ใน detail view controller ตัวนี้ เราจะเห็น play คลิกตัวนี้เห็นไหมครับ ลากมาใส่ตรงปุ่ม play แล้วก็เลือก touch up inside เสร็จแล้วครับ ลิงก์ละ เห็นไหมครับ มีดำๆขึ้นมาข้างในละ compile ใหม่ แล้วลองรันดูนะครับ Search ลองดู กด play เห็นไหมครับ เรียบร้อย ง่ายมาก เลื่อนได้ สไลด์ได้นะครับ พอดได้ เขาทำให้เราหมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไร ไปดูเพลงอื่นก็ได้นะครับ ไล่มา อะไรก็ได้เนี่ยเลือกเข้าไป แล้วก็ play
Don't let them see. Be the good girl you always have to be.
เห็นไหมครับ ง่ายมาก เอาไปใช้ได้เลยแบบนี้นะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ